เชื่อไหมครับคุณแบงค์ เดือน ช่วงปี 2563 ที่ผ่านมาเนี่ย จำนวนการ reach ของคนไทยต่อคอนเทนต์ของเราเนี่ยมากกว่า 20 ล้านครั้งต่อเดือน
อือหือ
สูงมากๆ และนักลงทุนจำนวนมากเลยตอนนี้ที่เปิดบัญชีกับ FINNOMENA เนี่ยทะลุ 25,000 คนไปแล้ว
ครับ
จำนวนมากบอกว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
เขา อยากจะลงทุนแบบเลือกเองเป็นกองกอง
อืม
แล้วก็เลือกกองทุนที่ไหนก็ได้
ก็คือใช้ความเป็น Fund Supermart ของเรา
ใช่
อืม
อันนี้เยอะมากๆก็คือ อยากต้องการ service ต้องการคำดูแล ต้องการคำปรึกษา แต่อยากจะเลือกลงทุนเองเป็นกองกองและซื้อได้ทุกๆบลจ
ครับ อืม
แผนที่แนะนำอันนี้ฟังดูอาจจะเอ๊ะ นี่เป็น service ด้วยเหรอ แต่ปรากฏว่าใช่นะครับ
ครับ
คืออันนี้คือแผนเขาเรียกว่า DIY
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิน 10 ล้านบาทในกลุ่ม private bank เนี่ยเราจะมีบริการ tailor made
อืม
คือกลุ่ม private wealth ที่เกิน 10 ล้านบาทเนี่ยเราจะมีบริการ
tailor-made บนพอร์ตเลย
tailor made บนพอร์ตให้ด้วยได้นะครับ
ครับ
สิ่งที่นักลงทุนชอบก็คือสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการลงทุนนะครับ
ครับ
ซึ่งใน solution ของ FINNOMENA เนี่ย เข้าไปในแอปพลิเคชัน เข้าไปในเว็บเนี่ยสามารถดูข้อมูลกองทุนได้
อืม
ดูข้อมูลเปรียบเทียบกองทุนตอนนี้คนเข้ามาใช้เยอะมากนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นแสนคนแล้วข้อมูลหุ้น
อือฮึ ครับ ครับ
เป็นเราไม่ได้ทำหุ้นนะ แต่เรามีงบ
อืม
10 ปีย้อนหลัง 40 ไตรมาสคือเขามาใช้ข้อมูล
อือฮึ
มารับความรู้มารับมุมมองการลงทุน
ครับ ครับ
แล้วเลือกการลงทุนเอง
อืม
นี่ก็เป็นอีก solution หนึ่งที่ตอนนี้มาแรงสุดๆเลยคุณแบงค์
แต่สมมติว่ามันมีแบบจังหวะการลงทุนแบบแค่เดือนนึงอะ
อืม
2 เดือนอย่างเงี้ย
ครับ
บนพอร์ต DIY เนี่ยเราจะมีการนำเสนอตัวแผนที่เรียกเขาเรียกว่ากลยุทธ์ที่เรียกว่า tactical call
ถูกต้อง
tactical call คือกำหนดกลยุทธ์ระยะสั้น
ครับ
ตั้งกันเลยว่าซื้อตรงนี้เราตั้ง target กรอบเป้าหมายอยู่ที่เท่านี้
ครับ
ถ้าไม่ถึงมีจังหวะ cut loss และ take profit ให้
ต้องกล้า cut loss ด้วย
ต้องการ cut loss ด้วย
ซึ่งอันเนี้ยในรอบช่วงโควิด crisis ที่ผ่านมานักลงทุนชื่นชอบมากๆแล้วก็ถามตลอดเลยว่าออนไลน์ว่าเมื่อไหร่จะ
อืม
call อีก
ซึ่งมัน call ไม่ได้บ่อยๆมันก็
กลายเป็นนักลงทุนไทยชอบนะ
<laughs> ครับผม
สไตล์ trading อ่ะยอมรับว่าคือเราไม่ได้สนับสนุนว่าอยากให้นักลงทุนไทยมาเทรดบนกองทุน
ฮะ อือฮึ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยนักลงทุนมีความต้องการคืออยาก
ครับ อืม
ชอบที่จะเทรดจริงๆ ก็เราก็มีบริการ tactical ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกบริการหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงมากๆตอนนี้